เดี๋ยวเล่านี่ให้ฟังก่อน เรื่อง
ครับ
เอ่อ Netflix กับไอ้ Warner Bros. Discovery เนื่องจากวันนี้มันเป็นข่าวแล้วก็แชร์กันเยอะมากฮะว่า Netflix เนี่ย สุดท้ายกลายเป็น Netflix ที่เข้าวินในการเข้าซื้อกิจการของ Warner Bros. Discovery เราเริ่มจากโพสต์นี้ เพราะว่าโพสต์นี้เนี่ยเป็นโพสต์ที่ Netflix เป็นคนโพสต์เองอย่างเป็นทางการ เมื่อประมาณไม่นานฮะ หลังจากมันเป็นข่าวได้สักประมาณค่อนวันแล้วล่ะนะ Netflix ก็ประกาศด้วยตัวเองบอกว่าวันนี้ Netflix ประกาศการเข้าซื้อกิจการของ Warner Brothers อย่างเป็นทางการ รวมกันแล้วเราจะกำเนิดนิยามใหม่ให้กับศตวรรษถัดไปของวงการเล่าเรื่อง สร้างประสบการณ์ความบันเทิงอันยอดเยี่ยมให้กับผู้ชมทั่วโลกนะครับ ขั้นตอนตอนนี้เนี่ยเล่าให้ฟังว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณานะครับ ว่าการเข้าร่วมซื้อกิจการรวมกันเนี่ย มันจะเข้าข่ายผูกขาดไหม เหมือนกับเวลาไอ้สื่อสารเขาเรียกอะไร ไอ้พวกโทรศัพท์เขาจะรวมรวมค่ายกันนะครับ แล้วพอรวมปุ๊บเนี่ย บ้านเราก็ต้องมีกสทชเนี่ยเข้าไปดูแลว่ามึงรวมกันได้ไหมเออรวมกันแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นตลาดแบบ monopoly ไหมถ้ามันกลายเป็นตลาด monopoly เนี่ยไอ้หน่วยงานในการกำกับเนี่ยเขาก็จะไม่อนุญาต อันนี้เขาอยู่ในขั้นตอนนั้นครับ Netflix ชนะเรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้มีหลายเจ้ามากนะครับ ที่เข้ามาเหมือนเข้ามา bid เรื่องนี้เนี่ยจะเข้ามายื่นข้อเสนอในการซื้อ Warner Brothers Discovery เราเห็นชื่อหลาย ๆ เจ้าครับ แต่ว่า Netflix ได้ไปเนี่ยเขาบอกว่ามูลค่าของดีลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐครับ คูณเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สองจุดหกสาม ล้านล้านบาทนะครับ เอ่อ Netflix เนี่ยเสนอไปอยู่ที่ ยี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อหุ้น ส่วนใหญ่จะเป็นเงินสดครับ โดยการรายงานของ Bloomberg เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนของถ้าการตกลงจบ แต่ว่าไม่ผ่านการตรวจสอบเรื่องของการไอการผูกตลาดผูกขาดนะครับ Netflix บอกกับ Warner Brothers Discovery ว่าถ้าไม่ผ่านเราจ่ายค่าเขาเรียกว่า break up fee ค่าเลิกกันนะฮะ ค่าสัญญาไม่สำเร็จเนี่ยให้ ห้าพัน ล้าน เขาบอกว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นอันหนึ่งที่ Netflix เสนอไปแล้ว Warner Brothers รู้สึกว่าเออมันเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจ หลายเจ้าที่ประกาศในการจะเข้าร่วมกิจการคราวนี้นะครับ ชื่อเด่นๆที่เราปรากฏมาตามสื่อเนี่ยนอกจาก Netflix ก็จะมี Comcast Comcast เนี่ยก็คือเจ้าของเดียวกันกับ เอ็น บี ซี แล้วก็ Universal นะครับ ในขณะที่อีกเจ้าหนึ่งที่เป็นข่าวมาตลอด แล้วก็จริงๆดูเหมือนเป็นตัวเต็งเนี่ยก็คือ Paramount Skydance Corporation Paramount Skydance Corporation เนี่ยเพิ่งจะไปควบกันมารอบหนึ่งก่อน ก็คือ Paramount อยู่เฉยๆ และ Skydance เนี่ยเข้ามาควบ โดยไอ้พวกกลุ่มเศรษฐีนะฮะเดวิดเอลิสันเนี่ยเป็นคนดูแลอันนี้ ซึ่ง Paramount กับ Skydance ที่จะมาควบรวมกิจการกับ Warner Brothers เนี่ยเสนอกันไปเสนอกันมาต่อเนื่อง สาม ครั้งครับ Paramount ยื่นไปรอบแรกเนี่ย ยี่สิบ เหรียญต่อหุ้น ต่อมาเนี่ยยื่น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เหรียญเท่าเท่ากับ Netflix แต่สุดท้าย Netflix ก็ก็คว้าไปครองได้สำเร็จนะครับ ถามว่าพอ Netflix ได้ไปเนี่ยทางเดวิดเอลิสันของ Paramount ว่ายังไง เดวิดเอลิสันออกมาดิ้นพอสมควรครับ เดวิดเอลิสันในฐานะผู้บริหารคนใหม่ของ Paramount Skydance เนี่ย ออกมาอ้างว่า Netflix กับ Comcast เนี่ย จะติดปัญหาเรื่องการแข่งขัน กฎหมายการแข่งขันทางการค้าแน่นอน เพราะว่า Netflix เป็นสตรีมมิ่งเจ้าใหญ่ Paramount บอกว่า Warner Brothers เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยดูเอ็นเอียง ดูแบบว่าทำท่าทำทีอยากจะตกปากรับคำตกลงกับ Netflix อยู่แล้ว เพราะว่าผลประโยชน์ร่วมกับ Warner Brothers Discovery กับ Netflix โดยมีเดวิดซัสลาฟที่เป็นผู้บริหารอยู่เนี่ย ดูเขามีการตกลงอะไรกันบางอย่าง แต่ว่าณปัจจุบันยังไม่มีการยังไม่มีการสรุปนะครับว่าพอ Netflix เข้าไปรวมกับ Warner Bros. Discovery แล้วเนี่ย เดวิดซัสลาฟที่เป็น President of Warner Bros. Discovery คนเก่าเนี่ยเขาจะไปทางไหนต่อนะครับ หุ้นของการรวมกิจการครั้งนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Warner Bros. Discovery ก็หุ้นไม่ค่อยดีครับนะเพราะว่าผลงานที่ทำมาตลอดทั้งปีมันมีปัญหา แต่พอรวมกันแล้วหุ้นขึ้นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ครับ สูงที่สุดในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์ เกือบเกือบจะ สี่ เท่าของจุดต่ำสุดในปีที่ผ่านมานะครับ นักลงทุนเนี่ยตอบรับดีลการเข้าซื้อนี้กันอย่างคึกคักมากๆครับ เหตุผลที่คนเขาทุ่มเงินเพื่อจะซื้อไอ้ Warner Brothers Discovery นี่กันนักหนาเนี่ย เพราะว่าอะไร หนึ่งเขาบอกว่าเพราะว่า Netflix เนี่ย อย่างน้อย Netflix มีภาษีเหนือกว่า เพราะว่า Netflix มีสมาชิกมากที่สุด ถ้ามองในตลาดสตรีมมิ่ง แต่สิ่งที่ Netflix ขาดก็คือ Netflix ขาด ไอ พี ใหญ่ๆครับ ถ้าเราย้ายไปดูในสตรีมมิ่งเจ้าต่างๆนะ เราจะเห็นความแตกต่างกันคือ Netflix เนี่ยจะมี Original Content ที่เป็น ไอ พี ประจำตัวของ Netflix จริงๆเนี่ย เป็นคอนเทนต์ใหม่ๆครับ เป็นไอ้พวกไอ้ Stranger Things หรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่สร้างขึ้นมาแต่ว่าทำยังไงมันก็ไปตามไอ้ Warner Brothers ไม่ทันครับ Warner Brothers ก็ทำกันมาเป็นร้อยปีนะครับ ดังนั้น ไอ พี ที่อยู่ในงานผลงานภาพยนตร์เด่นๆ ที่อยู่ในคลังของ เอช บี โอ Max เนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีพวก Harry Potter ดี ซี Comic ต่างๆ Game of Thrones อะไรพวกเนี้ยเป็นคลังทั้งซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์มหาศาลเลยครับ ถ้า Netflix ได้คลังอันนั้นไปเนี่ย ก็จะยิ่งเสริมให้กำลังในฐานะสตรีมมิ่งของ Netflix เนี่ยแข็งแรงขึ้นครับ คือปกติเนี่ย Netflix เขาไม่ได้ซื้อกิจการใหญ่แบบนี้นะครับ ดีลนี้เนี่ยถือเป็นการเปลี่ยนทิศทางและเป็นกลยุทธ์ครั้งใหม่ของ Netflix เลยครับ ซื้อครั้งนี้ ซื้อภายใต้หัว Warner Brothers Discovery อันเดียวเนี่ย ถามว่า Netflix ได้อะไรไปบ้าง ได้ไปหมดเนี่ยฮะ เหมาไปทั้งเข่งครับ Global Network เนี่ยก็มีทั้ง N ซี เอ็น เอ็น ซึ่ง ซี เอ็น เอ็น เนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยมีใครอยากได้เลยนะครับ เพราะว่าเรตติ้งมันแย่มาก ได้ Discovery Network นะครับ ได้ ที เอ็น ที Sport ได้ Discovery Plus นะครับ แล้วก็ช่อง ที วี Free ที วี ในยุโรป แล้วก็อีกมากมายครับ แต่อีกอันหนึ่งพออันเนี้ยเรามองกันชัดเจนแล้วว่ายังไงก็เป็นผลประโยชน์ที่ดีกับ Netflix แต่ว่าถ้า Netflix ได้ ไอ พี ของเจ้าที่เคยประกาศว่าเป็นเจ้าคอนเทนต์จากโรงในที่ที่เอาไว้ฉายโรงภาพยนตร์เป็นหลักเนี่ย เอ๊ะลมมันจะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางอะไรไหม คนดูจะแล้วมันจะยังไงวะเนี่ย เพราะว่าคนที่ประกาศเรื่องหนังโรงหนังสตรีมมิ่งอะไรเนี่ย Warner Bros. เป็นเจ้าหนึ่งที่สำคัญมากในเรื่องนี้นะครับ ผู้กำกับและอุตสาหกรรมโรงภาพยนตร์เนี่ยเขากังวลครับ ว่าการที่ Netflix เข้ามามีบทบาท แล้วก็มาควบคุม Warner Bros. ได้แบบนี้เนี่ย มันจะทำให้ความสำคัญของวัฒนธรรมการดูหนังในโรงภาพยนตร์เนี่ย มันจะยิ่งถูกลดทอนลงเรื่อยๆ Netflix เคยบอกนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นการควบรวมที่คนกังวลขนาดไหนก็ตามเนี่ย แต่เราก็ยังเคารพพันธะการฉายในโรงภาพยนตร์ของคอนเทนต์ที่มาจาก Warner Bros. Discovery นะ แต่ว่า Netflix มีนโยบาย สิบเจ็ด วันก่อนลงสตรีมมิ่งนะครับ คือระยะห่างมันจะแคบลงเรื่อยๆครับ Netflix อยากจะให้อยู่ในโรงแล้วระยะห่างจากโรงไปถึงสตรีมมิ่งประมาณไม่เลยครึ่งเดือนไปนิดเดียวครับ ในขณะที่เครือโรงภาพยนตร์เนี่ยเขาต้องการต่ำสุดเขาต้องการ สี่สิบห้า วันครับ ไม่งั้นเนี่ยคนจะไม่ดูโรง สิบเจ็ด วันเป็นใครก็ต้องรอดูในสตรีมมิ่งถูกไหมครับ ประกอบกับบทบาทในการส่งหนังชิงออสการ์เนี่ยน่าจะยิ่งไปกว่านั้นครับเออน่าจะยิ่งไปกว่านั้น น่าจะ Netflix น่าจะเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น อุตสาหกรรมภาพยนตร์ก็น่าจะเหนื่อยแล้วครับ เจมส์แคมรอนเพิ่งจะพูดไปหยกๆเนี่ยแหละครับว่ากูไม่อยากให้หนังที่ฉายใน Netflix แล้วก็พยายามเอาไปฉายโรงเพื่อที่จะให้ได้สิทธิ์ฉายได้สิทธิ์ในการชิงออสการ์เนี่ยไปชิงออสการ์กับพวกเราเลยเนี่ยเจมส์แคมรอนเพิ่งพูดด้วยอาทิตย์ที่แล้วครับทันทีเป็นผลเลยครับบ้านผมเรียกว่าเจมส์แคมรอนนี่ปากหมานมากครับ Netflix เข้ามาฮุบเจ้าใหญ่แบบนี้โอ้ไอออสการ์กับวิธีการเขาเรียกว่าโอกาสในการเอาคอนเทนต์สตรีมมิ่งอย่าง Netflix เนี่ยไปชิงออสการ์เนี่ยยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่ครับถามว่าสุดท้ายแล้วดีลนี้เนี่ยมันจะจบแบบจบแบบจบๆแล้วเลยไหมล่มไหมคือมันก็มีโอกาสไม่รอดครับมีสองหน่วยงานที่จะเป็นคนดูแลนะครับหน่วยงานแรกเรียกว่า เอฟ ที ซี Federal Trade Commission อันนี้เป็นหน่วยงานในการกำกับดูแลการแข่งขันดูว่าดีลนี้ผูกขาดไหมในขณะที่อีกหน่วยงานเรียกว่า ดี โอ เจ Department of Justice นะครับเป็นหน่วยงานตรวจสอบกฎหมายต่อต้านการผูกขาดปัญหาใหญ่คือก่อนหน้านี้คนที่หนุนหลังไอ้พวกเอลิสันนะครับมากๆเลยก็คือโดนัลด์ทรัมป์ครับโดนัลด์ทรัมป์จำได้ไหมฮะที่เราชอบเล่าข่าวว่าโดนัลด์ทรัมป์แม่งอยากจะให้ Rush Hour สี่มาทำน่ะโดนัลด์ทรัมป์มีบทบาทมากๆครับแล้วโดนัลด์ทรัมป์สนับสนุนไอ้พวกเอลิสันเพราะสนิทกันแล้วโดนัลด์ทรัมป์ก็มักจะเอาทุกอย่างมาขยำขยำรวมกับเรื่องการเมืองนะครับ ถามพอเป็นแบบนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์บางส่วนก็รู้สึกว่ามันก็มีโอกาสที่มันจะมันจะพลิกนะ แต่ถ้านับกันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะพลิกยากพอสมควรครับ สุดท้ายไม่มากก็น้อยแหละครับ การที่เจ้าใหญ่เข้ามาร่วมกันแบบนี้ ถึงแม้นะวันนี้ถ้าสุดท้ายแล้วทาง เอฟ ที ซี กับ ดี โอ เจ เนี่ยเขาประกาศว่าการควบรวมกิจการของ Netflix กับ Warner Bros. Discovery ดูผูกขาด ไม่อนุญาตดีกว่า แล้ว Netflix ก็ต้องจ่ายให้ Warner ไปไปประมาณ ห้าพัน ล้านเพื่อที่จะเป็นค่าล้มดีลเนี่ย จบก็จบกันไม่ได้รวมไม่ได้รวมกันเนี่ย ถึงมันจะไม่ work นะฮะ ถึงมันจะไม่สำเร็จนะ แต่ว่าณวันนี้มันเห็นทิศทางครับว่า Netflix กำลังอยากทำอะไรอยู่ Netflix กำลังอยากจะเข้าไปควบรวมกิจการกับใครก็ได้ที่มีคอนเทนต์ที่เป็น ไอ พี ระดับตำนานเยอะๆครับ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งไม่ใช่ให้ Netflix อย่างเดียวนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับว่าทำการดูหนังในสตรีมมิ่ง แล้วไอ้ที่เขาเปลี่ยนมาตั้งแต่ตอนโควิดเนี่ย ว่าคนเนี่ยไม่เข้าโรงกันแล้วเนี่ยเดินดูโรงในโรงเนี่ยแทบจะแบบว่าขี้เกียจแล้วเพราะว่าติดการดูสตรีมมิ่งจากตอนเน็ตตอนตอนโควิดไปแล้วเนี่ย ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้จะจะยิ่งหนักครับอารอดูก็แล้วกันนะครับ ถ้าจบแบบนี้ คอนเทนต์ที่อยู่ใน เอช บี โอ Max ก็จะถูกขยำมารวมอยู่ใน Netflix ก็ดีนะฮะ พอเป็นแบบนั้นก็ดี เพราะว่าเราก็จ่ายเจ้าเดียวไง แล้วก็ไม่ต้องจ่าย เอช บี โอ แล้ว แต่ Netflix จะแพงขึ้นไปขนาดไหนไม่รู้ แล้วถ้ารวมกันแล้วไอ้ Disney Plus จะสู้ยังไง ไม่รู้ อ่ะ รอดูก็แล้วกัน นี่คือเรื่องราวที่สรุปมาคร่าวๆให้ฟังกันวันนี้นะครับ เรื่องของ Netflix กับ Warner Bros. Discovery นะครับ
อืม Paramount กับไอ้นี่ก็เริ่มลำบากหน่อยนะ Paramount กับ Universal อ่ะ อืมก็
อ่ะรอ รอดู
<coughs>
รอดูว่าจะออกมาเป็นอย่างไร นะ รอดู รอดู
อืม ก็รอดูฮะเจมส์กันน่าจะ
เอ่อคนเขาก็เอา
เจมส์กันนี่น่าจะ Supergirl กับ Man of Tomorrow นะยังคงอยู่นะฮะ ยังคงอยู่เขาถ่ายทำทำอะไรไปแล้ว
เออส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาไม่ยุ่งกับเรื่องครีเอทีฟอะฮะ เออเขาไม่ยุ่งแล้วเขาไม่ยุ่งแล้วแต่ว่า
อืมอืมอืมใช่
เอ่อ มันจะไหลไปทางไหนเนี่ย วิธีการฉายโรงแล้วไปฉาย stream ยังไงอะไรแบบเนี้ย โอ้ เหนื่อย
อืม
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย
ใช่
Prime นี่ปาดเหงื่อเลยจุดนี้ ปาดกันหมดแล้วครับ อ่า Apple ที วี Plus นะ Disney Plus Prime Prime Amazon Prime ใช่ไหม ปาดกันหมดแล้วครับ เพราะว่ามัน โอ้ การได้ ไอ พี ของ Warner เข้าไปนี่มัน มันหนักหนานะครับ เออ มันหนักหนา
อืม
นะ มันหนักหนา คืออนาคตอ่ะ อย่างงี้ อย่างงี้ เล่าให้ฟังว่า สิ่งที่เราอาจจะต้องเตรียมตัวรับเนี่ย เรื่องนี้จริงๆไม่ได้เพิ่งจะพูดในวันที่ไอ้ Netflix ซื้อ Warner นะครับ แต่นักวิเคราะห์เขาพูดมานานแล้วครับว่า
ครับ
Netflix เนี่ย สุดท้ายยังไงก็ต้องขายโฆษณา
อา
ต้องขายโฆษณาให้มันมีโฆษณาโผล่ในหน้าจอ Netflix เพราะว่าเม็ดเงินที่ได้จากค่าสมาชิกมันเต็มถังแล้ว
อยู่แล้วเอออยู่แล้ว
มันมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว คือ คือมึงรีดเท่าไหร่ก็ไม่มากไปกว่านี้ละ มันจะมากกว่านี้ก็ได้ทีละนิดทีละนิดเนี่ย
อืม
ถ้าจะรีดให้มันได้เงินจำนวนมากขึ้นเนี่ย ต้องเพิ่ม เขาเรียกว่าต้องเพิ่มเครื่องจักรที่เอาไว้ใช้ทำเงิน ซึ่งอันหนึ่งที่นักการตลาดมองก็คือการขายเวลาโฆษณา
อืม
เหมือน YouTube แล้วการขายเวลาโฆษณาก็จะนำมาซึ่งการปรับแพ็กเกจในการขายสมาชิกเพิ่มมากขึ้น แพ็กเกจสมาชิกแบบมีโฆษณาก็จะราคาถูก จะเหมือนพวกแบบว่า เอ่อ ชาวบ้านดูกัน ถ้าคุณอยากพรีเมียมเหมือน YouTube เพราะคุณก็รู้นี่โฆษณา YouTube แม่งเยอะขนาดไหน แล้วพอใช้พรีเมียมปุ๊บเนี่ย คุณไม่มีทางกลับไปใช้ YouTube ธรรมดาได้ครับ กลับไปใช้ YouTube ที่มีโฆษณาคั่นเนี่ยคุณดูไม่ได้หรอกครับ
อืม
มันรำคาญ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้
อืม
แล้วคู่ต่อสู้สุดท้ายที่จะแข่งกัน มันจะไม่ใช่ Netflix กับ Disney Plus กับ Prime กับ เอ่อ ต่างๆนานาที่เป็นสตรีมมิ่งครับ เขาบอกว่ามวยคู่เอกของอาณาจักรนี้สุดท้ายจะเป็น Netflix กับ YouTube สู้กัน
อืม
อะรอดูแล้วกัน
ใช่
รอดูแล้วกัน ว่าสงคราม อย่าเรียกสงครามเลย เรียกว่าการต่อสู้ทางการค้านี้สุดท้ายมันจะ มันจะออกหน้าไหน ซึ่งน่าสนใจฮะ เพราะว่ามันมีผลกับเราโดยตรง